สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัท TTF International จำกัด ร่วมแถลงข่าวความพร้อมการจัดงานสถาปนิก 56 งานแสดงเทคโนโลยีทางด้านวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างและตกแต่งภายใต้แนวคิด Borderless แข่งขันแบ่งปัน พร้อมการเปิดตัวนวัตกรรมจากผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่ 20 ราย
งานสถาปนิก 56 Borderless แข่งขันแบ่งปันนะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 เมษายนจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับที่ Challenger Hall นะครับเมืองทองธานี ซึ่งจะมีการรวบรวมนวัตกรรมทางด้านการออกแบบและวัสดุก่อสร้างไว้อย่างมากมาย รวมทั้งมีการนำเสนอผลงานของสถาปนิกในประเทศไทย มีการจัดสัมมนาจากสถาปนิกที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมาย ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทั้งในหมู่นักออกแบบแล้วก็ประชาชนทั่วไปกันด้วย เชิญชมรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
งานสถาปนิก 56 30 เมษายน ถึง 5 พฤษภาคมนี้ที่ Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานี